กองทหารเกียรติยศ ตรงหน้า ระวัง วันทยา ยก อก อึ๊บ กองทหารเกียรติยศ เรียบ อาวุธ ทางซ้าย ระวัง วันทยา ยก อก เรียบ อึ๊บ กองทหารเกียรติยศ เรียบ เรียบ อาวุธ กองทหารเกียรติยศ ทางขวา ระวัง วันทยา ยก อก กองทหารเกียรติยศ เรียบ อาวุธ